แชมป์7สมัยของเราภาษาจากศรีสะเกษครับหนี้ที่กู้คนรู้จักมารักษาพ่อและแม่เป็นหนี้ 140,000 บาทตอนนี้ลดหนี้ไปได้ 70,000 เหลือ 70,000 บาทครับ อีกหนึ่งคนสู้ชีวิตคุณลุงนงจากกำแพงเพชรครับหนี้ธกส.ที่กู้มาทำนาและซื้อเครื่องมือทำเกษตรเป็นหนี้ 150,532 บาทครับ1คะแนนแรกจากพิธาถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ชีวิตของคนเรานี่ต้องเจอเรื่องราวแตกต่างกันไปนะคะแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องสู้ เพราะว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ให้กำลังใจทั้งกับลุงนงแล้วก็ป้าสานะคะถึงเวลานี้คงต้องเลือกจากการร้องเพลงและขอเลือกค่ะ
หนึ่งคะแนนแรกนะครับจะเป็นของใคร
ป้าสาค่ะ
ภาษาครับ1-0นะครับภาษานำอยู่1คะแนนนะครับเอาละ อีก1คะแนนผมจะขอจากพี่ตัก ถ้าพี่ตักให้ภาษาก็จะเป็นแชมป์อีก1สมัยลุงนงกลับบ้าน แต่ถ้าพี่ตักให้ลุงนงเสมอกัน1-1ตัดสินที่พี่เอนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
หนูขออนุญาตเลือกนะคะ
คะแนนของพี่ตั๊กจะเป็นของใครนะครับ
ภาษาครับ
ภาษาครับ2-0นะครับภาษาได้เป็นแชมป์อีก1สมัยได้เข้าไปหาไมค์หมดหนี้ครับพี่เอครับ1คะแนนให้ใครครับ
ภาษาครับ
ภาษาครับ3-0คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ เอาละลุงนง
ครับ
วันนี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับขอให้โชคดีนะ
จ้าลุงสู้ๆนะคะ
<laughs> ขอให้ได้ไหมนะ
จ้าสมพรปาก
<laughs>
ชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปอยู่ดีในฐานะของคนดีก็ต้องดำเนินต่อไปแม้จะเจอเรื่องร้ายเรื่องราวต่างๆคนดีจะฝ่าฟันมันได้เสมอรับ 5,000 บาทกลับบ้านครับ
ด้วยหัวใจเข้มแข็งที่ลุงนงได้แสดงให้เห็น เชื่อว่านั่นจะทำให้เขาและลูกผ่านพ้นความลำบากไปได้อย่างแน่นอน และก็ถึงเวลาที่จะไปเอาใจช่วยสาวใหญ่ยอดกตัญญูอย่างป้าสา ว่าวันนี้เธอจะหมดหนี้หรือไม่
ตอนนี้ป้าสานะครับมี ไมค์อยู่ทั้งหมด7ตัว1ใน7ตัวนี้ครับมีอยู่1ตัวครับที่เป็นไมค์หมดหนี้ ถ้าหาเจอหมดหนี้ทันทีเมื่อหมดหนี้นะครับ M150 มอบทุนชีวิตให้เป็นแรงใจในการฮึดสู้ชีวิตอีก 50,000 บาทครับ รอแต่ป้าสาหมดหนี้เมื่อนั้นปุ๊บให้อีก 50,000 เอาละหาให้เจอนะครับป้าสาถ้าพร้อมแล้วหาให้เจอครับ1 ถึง 7นะครับ ถ้าเจอ7ตัวนี้นะครับมีอยู่ตัวหนึ่งเป็นไมค์หมดหนี้ จะหมดหนี้ทันที 140,000 บาท รับอีก 50,000 จาก M150 190,000 ครับ หาให้เจอเท่านั้นพอ อ้าวเชิญครับป้าสาครับ ภาษาเลือกใหม่หมายเลขอะไรไม่รู้นะจะคุยกับญาติญาติ ไม่
คุยกับยาย
คุยกับยายอันนี้เปลี่ยนคนเป็นยายเสื้อเหลือง
ยายเอาเลขอะไร
ยายชอบเลข 1ค่ะ
ยายชอบเลขหนึ่งเอาละ ไม่รู้ ภาษาเลือกใหม่หมายเลข
เบอร์6
อ้าว ยายบอกหนึ่งแต่ภาษาบอกหกเพราะอะไรจ๊ะภาษาจ๋า
เพราะเป็นเลขแห่งความรัก
เป็นเลขแห่งความรัก
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเราก็ควรจะมีเมีย6 คน
คุณน่ะลองดูเอบอกคุณน่ะลองดู
ลองดูดิ
ผมกำลังจะลองแค่คนที่สองเท่านั้นเอง
พูดแล้วนะ อย่าตัดทิ้งนะตัดโอกาสด้วย
ไม่แค่จะลองเท่านั้นเอง
มีลูกคนที่สองไงหมายถึงมีลูก
ยังไม่ได้เลยนี่ภาษาเลือกหมายเลข6นะครับขอให้หมายเลข6เป็นไมค์หมดหนี้ของคุณ ไมค์ หมายเลข6มีมูลค่า 190,000 บาท ขอให้ป้าสา โชคดี หมดหนี้ หมดไม่หมด ลุ้น บอกให้ร้องถึงร้องนะครับ ร้องไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดนะครับ หมดหนี้ ร้องครับ เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยพี่สา
ไม่หมายเลข6ไม่ใช่ไมค์หมดหนี้นะครับหนี้ 140,000 บาทไม่หมดนะครับแต่ตอนนี้ลดไป 80,000 เหลือเท่าที่เขาเลือกเลย 60,000 บาทครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเหลือ 60,000 นะฮะตอนนี้นะครับสรุป M150 ยังไม่ได้แจกรอหมดหนี้ก่อนนะครับ ยายบอกหมายเลขหนึ่งถ้าเกิดหมายเลขหนึ่งนี่ฮาเลยนะ
เออเหรอ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ใช่
คุณลุงหมายเลขอะไรดี
หนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งงั้นเหรอ
สี่
หมายเลข
สี่
7
สี่
7 โอ้ไม่ใช่ 5เว้ย3 3
เฮ้ยสามว่ะ สาม
5 5หรือ3
สาม
โอ้ โอ้
โอ้ภาษา
เฮ้ย
โอ้โห
เอาแต่ก็ไม่เป็นไร เอาละครับคุณผู้ชมถ้าอยากจะมีความรู้สึกแบบป้าสาอยากจะมีความรู้สึกแบบคนที่หมดหนี้ไปแล้วเอาเสียงร้องของคุณมาแลกแต่อย่าลืมนะครับคุณต้องเป็นหนี้มาก่อนนะฮะถึงจะมาในรายการของเราแล้วกลับมาเจอกันทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะครับคุณมีหนี้เรามีไมค์ ไม่หมดหนี้สวัสดีครับ
ชีวิตคนลำบากลำบนต้องอดต้องทนสู้ไป รักดี ทำดีเอาไว้ต้องมีวันไหนที่มันเป็นวันของเรา ท่องไว้ทุกนาที ชีวิตต้องมีวันนั้นให้ได้
ความอัศจรรย์ก็คือว่า
มีโยมบาลมาสองคน จะมาเอาตัวผมไป โยมบาลอีกคนที่เดินกระนาบข้างซ้าย ก็ถามสองคนว่ามึงจำหน้ามันผิดหรือเปล่าวะโยมบาลสองคนก็ก้มลงมาดูผม ร้องว่าเฮ้ย ผิดหน้าโว้ย แล้วต่อมาผมก็ยกไม้ท่อนได้ น้ำหนักไม่ต่ำกว่า50 กิโลขึ้น
อีก2 ปีคุณตาเนี่ยรู้ตัวแล้วว่ายมบาลจะมาเอาชีวิตเขาไป